คุณผู้ชมครับเวลานี้กลุ่มกิจกรรม Car Mob นะครับเดินทางมาผ่านแยกอโศกและกำลังมุ่งหน้าไปแยกราชประสงค์นะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ขบวนนะครับนำมาจนถึงซอยสุขุมวิท 4 หรือว่าซอยนานานะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น ด้านหน้านะครับ ตอนนี้ขบวนก็เลยแยกนานามาแล้วนะครับ กำลังมุ่งหน้าไปแยกราชประสงค์คุณผู้ชมจะเห็นว่าเสียงแตรนะครับที่ดังมาตั้งแต่เริ่มต้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและมุ่งหน้าไปยังพรรคภูมิใจไทยหลังจากนั้นนะครับก็มุ่งต่อไปยัง พรรคพลังประชารัฐและขณะนี้กำลัง วนกลับมานะครับที่แยกราชประสงค์เข้าใจว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่สิ้นสุดกิจกรรมนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ ขบวนนะครับเคลื่อนมาผมไม่แน่ใจว่าจะมีการแวะที่ทำการพรรครวมพลังประชาชาติไทยหรือไม่นะครับ นี่ฮะก็เป็นบรรยากาศมวลชนที่วันนี้จัดกิจกรรม Car Mob เป็นครั้งที่2นะครับโดยการ ขับรถไปตามพรรคร่วมรัฐบาลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐนะครับ แล้วก็มีการทำกิจกรรมที่ แตกต่างกันไปในแต่ละพรรคนะครับโดยเฉพาะที่พรรคพลังประชารัฐก็มีการโปรยแป้งด้วยนี่นะฮะ ตอนนี้ก็ ถึงแยกเพลินจิตเรียบร้อยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น แยกชิดลมนะครับแล้วก็ราชประสงค์นะครับก็จะถึงจุดมุ่งหมายที่ Car Mob นัดหมายกันเป็นจุดสุดท้ายนะครับ อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับคุณผู้ชมก็ให้ดูบรรยากาศไปจนถึงจุด ของแยกราชประสงค์นะครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะติดตามข่าวสารไปกับ The Standard นะครับ ที่พรรคประชาธิปัตย์ก็มีการ เขียนป้ายนะครับแล้วก็อ่านจดหมาย เป็นการยื่นหนังสือนะครับแต่เนื่องจากไม่มีตัวแทนก็เป็นการฝากข้อความผ่านทางสื่อมวลชน ส่วนที่พรรคพลังประชารัฐก็เป็นการ โปรยแป้งนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแยกราชประสงค์เข้าใจว่าจะเป็นการเลี้ยวขวานะครับ ตอนนี้ถึงแยกราชประสงค์แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ข้างหน้าคือแยกราชประสงค์นะครับ กำลังจะเลี้ยวขวาไปทางถนนราชดำรินะครับ
ไอ้ประยุทธ์ไอ้ส้นตีนไอ้ประยุทธ์ไอ้หน้าโง่ มึงออกไปได้แล้วถ้ามึงไม่ออกพวกกูประชาชนจะไปไล่มึงถึงบ้าน
นี่ฮะ
นะครับพ่อแม่พี่น้อง
ก็
นี่คือพลังของประชาชน
เป็นบรรยากาศ ที่แยกราชประสงค์นะครับ
พลังของคนที่ไม่เอาประยุทธ์จันทร์โอชา
เวลานี้ก็จะ
วันนี้
กิจกรรมของ Car Mob เดินทางมา
เราได้แสดงให้คนอย่างประยุทธ์มันได้เห็นว่า
ถึงแล้วนะครับและกำลัง
ประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศไม่ต้องการนายกที่ชื่อประยุทธ์ จันทร์โอชาอีกต่อไปแม้แต่วันเดียวครับพี่น้อง ประยุทธ์ ไปประยุทธ์ออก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 ไป
ที่ลงก็ได้นะโอเค
นะครับจะไม่มีปี
นี่ฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่แยกราชประสงค์แล้วนะครับ ก็เป็นจุดหมายสุดท้ายของทางกิจกรรม Car Mob ในวันนี้ ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้จะจบกิจกรรมกันในเวลาไหนนะครับแต่ว่าขบวนของ Car Mob นั้นเดินทางมาถึง แยกราชประสงค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเรา จะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนิดนึงนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศกันในช่วงนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูบรรยากาศนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่ กลุ่มกิจกรรม Car Mob ก็เดินทางมาถึงตรงบริเวณ แยกราชประสงค์นะครับ หลังจากที่ออกมาจากพรรคพลังประชารัฐตรงถนนรัชดาภิเษก มุ่งหน้ามา ตรงถนนรัชดานะครับไปจนถึงแยกอโศกแล้วก็ตอนนี้ก็มาถึงแยก ราชประสงค์เรียบร้อยนะครับ เราพาไปเดินดู บรรยากาศนิดหนึ่งนะครับ เข้าใจว่าตอนนี้ กลุ่ม Car Mob ก็เดินทางมาถึงบริเวณนี้กันเกือบหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ น่าจะเสร็จสิ้นกิจกรรมกันที่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเดินดู บรรยากาศไป จนกว่าจะสิ้นสุดกิจกรรมนะครับ วันนี้บางช่วงของกิจกรรมก็มีฝนตกนะครับโดยเฉพาะช่วงของการ ตั้งจุดที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศ ก็มีฝนตกนะครับ แต่เนื่องจากกิจกรรมก็เป็นการใช้รถยนต์นะครับแล้วก็ บางส่วนก็มี รถจักรยานยนต์นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบกับทางกิจกรรมมากนัก และเวลานี้ก็ น่าจะ สิ้นสุดกิจกรรมกันที่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองไปดูด้านหน้าหน่อย เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าขบวนหน่อยนะครับว่า รถของบก.ลายจุด อยู่ด้านหน้านะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้น อาจจะ ติดไปตลอดเส้นทางของถนนราชดำรินะครับตอนนี้ ไปด้วย นี่ฮะ ก็เข้าใจว่า น่าจะ สิ้นสุด กิจกรรม กันที่บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ดูด้านหน้านิดหนึ่ง นี่ฮะ ก็ วันนี้เองก็มีจากหลากหลายกลุ่มนะครับที่มาร่วมนะครับนอกจากกลุ่มของ Car Mob แล้วยังมีกลุ่มของคุณจตุพร ที่ถึงแม้ว่าจตุพรขณะนี้ก็ถูก ศาลฎีกาจำคุกนะครับก็มีรถเครื่องเสียงมาร่วมขบวนแล้วก็ ตอนนี้ด้านหน้านะครับ เอาไปดูนิดนึง เข้าใจว่าน่าจะ เป็นจุดสุดท้ายนะครับ
ขอให้ท่านพิจารณาอย่าสร้างเวรสร้างกรรมให้กับประเทศนี้อีกเลยขอให้ท่านลาออกจากการร่วมรัฐบาลดังนั้น จากนี้เป็นต้นไป ผมและเพื่อนๆประชาชนทั้งหลายจะเดินทางรอบกรุงเทพและขอให้เรียกร้องให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศจัดกิจกรรม Car Mob ขับไล่รัฐบาลพร้อมเพรียงกันครับพี่น้อง ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับขอบพระคุณครับกดแต่ดังๆอีกที กดแต่ครับกดแต่ กดแต่ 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 นี่คือเสียงของประชาชนครับสวัสดีครับ
เมื่อสักครู่บก.ลายจุดก็ประกาศสิ้นสุดกิจกรรมนะครับและหลังจากนี้ก็ขอให้ ประชาชนจากทั่วประเทศนะครับ จัดกิจกรรมในลักษณะเดียวกัน
ให้เวลาพลเอกประยุทธ์ในการพิจารณานะครับในช่วง 14 วันนี้นะครับหลังจากที่ครบ 14 วันแล้วเราอยากขอข่าวดีของประชาชน หวังว่าพลเอกประยุทธ์จะลาออกไม่ใช่การหยุด เงินเดือน หยุดจ่าย เลยแล้วคุณประยุทธ์ต้องออกไป
ครับ
นะครับแล้วเราจะกลับมาหลังจากที่ครบ 14 วันแล้วนะครับเราจะกลับมาเป็นขบวนใหญ่ครั้งหนึ่ง
14ถ้า ผลการเรียกร้องไม่สำเร็จจะเคลื่อนไหวยังไงต่อไปบ้าง
มาเราก็จะใหญ่สร้างแรงกดดัน
ก็ยังคงเน้น Car Mob เหมือนเดิม
ใช่ใช่ถูกต้องโอเคนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่บก.ลายจุดสมบัติ บุญงามอนงค์นะครับ ขีดเส้นนะครับ14 วัน ให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ลาออกจากตำแหน่งนะครับ และ หากไม่ประสบความสำเร็จกับข้อเรียกร้องดังกล่าวจะกลับ
วันนี้กิจกรรมเราเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้
มาจัด Car Mob ให้ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็
ขอให้ทุกท่าน กลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
นี่ฮะ
แล้วเจอกันใหม่รอนัดหมายกันอีกทีครับทุกท่าน ขอแต่ดังๆอีกทีครับ ขอบคุณทุกท่านจากหัวใจครับที่มาร่วมกันขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับทุกท่าน แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ นะครับ ทีมงานอาสาของเรานะครับช่วยอำนวยความสะดวกเรื่องจราจรนะครับให้พี่น้อง กลับบ้านกันนะครับ ที่มอเตอร์ไซค์กับรถยนต์นะครับระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็เป็นบรรยากาศการสิ้นสุดกิจกรรม Car Mob นะครับวันนี้ เวลา
ดูแลความปลอดภัยกันด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านจากหัวใจครับ
16 นาฬิกากับอีก 32 นาทีนะครับ สรุปก็คือใช้เวลาประมาณ บ่ายโมงนะครับบ่าย 2 3 4 นะครับ
ทยอยเดินทางกันออก
3 ชั่วโมงครึ่งในการตระเวนไปตามพรรคร่วมรัฐบาลต่างๆ
ระวังเรื่องความปลอดภัยนะครับรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์กระทบกระทั่งกันนะครับ
และ เวลานี้ก็ประกาศสิ้นสุดกิจกรรมนะครับ
ถ้าเกิดขึ้นนิดๆหน่อยๆนะครับก็ขอโทษขอโพย
ขีดเส้นใต้ 14 วัน หากพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาไม่ ออกจากตำแหน่งก็จะมีการ นัดหมาย Car Mob อีกครั้ง
นะครับขับรถระวังกันด้วยนะครับ
เพื่อที่จะ สร้างแรงกดดันให้มากขึ้นนะครับ
เจอกันใหม่ เร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ
ก็ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศตอนนี้นะครับ กำลังทยอยหลายคนที่มาร่วมกิจกรรมก็กำลังทยอยกลับนะครับ
ตอนนี้เรายังมองไม่เห็นท้ายแถวนะฮะ
นี่เป็นบรรยากาศของ Car Mob ตลอด 3 ชั่วโมงครึ่งที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับ The Standard เกาะติดตั้งแต่จุดเริ่มต้นของ Car Mob ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับวันนี้กิจกรรม Car Mob เป็นครั้งที่ 2 โดยการนัดหมายของสมบัติ บุญงามอนงค์หรือว่าบก.ลายจุดนะครับที่มีการนัดหมาย Car Mob ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นครั้งแรก สัปดาห์นี้เป็นครั้งที่ 2 นะครับ นัดหมายที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็มีการขับไปวนตรง แยกอรุณอมรินทร์นะครับแล้วกลับมาตั้งจุดแรกคือ ตรงบริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศ หลังจากนั้นก็มีการขับตระเวนไปตามพรรคร่วมรัฐบาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์นะครับมีการยื่นป้ายนะครับหยุดพายเรือให้ลุงนั่งแล้วก็ทำกิจกรรมหลังจากนั้น มีการไปยังพรรคภูมิใจไทยนะครับและกลับมาที่พรรคพลังประชารัฐที่บริเวณถนนรัชดามีการโปรยแป้ง อ่านหนังสือจดหมายที่ต้องการยื่นเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ทั้ง3พรรคการเมืองนั้นแม้จะเป็นวันหยุดทำการนะครับคุณผู้ชมแต่ทั้ง3พรรคก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจและเข้าใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของพรรคนะครับที่มาดูแล รักษาความปลอดภัยต่างๆวันนี้การยื่นหนังสือไม่มีตัวแทนมารับหนังสือนะครับมีเพียงการอ่านหนังสือที่ต้องการยื่นนี่นะฮะฝากไปผ่านสื่อมวลชนไปยังพรรคการเมืองต่างๆ ทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวของ Car Mob นะครับเมื่อสักครู่บก.ลายจุดสมบัติ บุญงามอนงค์ในฐานะผู้ที่เริ่มจัดกิจกรรมนี้นะฮะประกาศว่าในอีก 14 วันนะครับหลังจากนี้หากพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาไม่ออกจากตำแหน่งก็จะมีการนัดหมายกิจกรรม Car Mob อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มพลังกดดันเพื่อที่จะให้ข้อเรียกร้องประสบความสำเร็จผมนับเร็วๆ 14 วันหลังจากนี้ก็คือวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับก็จะตรงกับวันเสาร์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องรอติดตามนะครับว่ากิจกรรม Car Mob จะสามารถยกระดับหรือกดดันรัฐบาลได้หรือไม่นะครับความเคลื่อนไหวทางการผ่านมานะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้กลุ่มราษฎรก็มีการนัดหมายกิจกรรมทางการเมืองในวันที่ 18 เช่นเดียวกันต้องรอดูนะครับว่า ความเคลื่อนไหวทางการเมืองในระหว่างที่มีการยกระดับมาตรการป้องกันโควิด -19 ในวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งจะมีผลในวันพรุ่งนี้นี่นะครับจะส่งผลกระทบมากน้อยเพียงใดและ จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับ The Standard จะเกาะติดและเราจะประมวลภาพให้คุณผู้ชมเห็นหลังจากนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ